ให้คนที่เล่นฟีฟ่ากากที่สุด
โอ้
บอกชื่อด้วยครับอันนี้ไม่มีใครรู้นะ
ได้ถูกได้ถูก
แต่ถูกต้องยอมรับเลยเพื่อน
เออต้องยอมรับแล้วเพื่อน
ไอ้รู้เพื่อน
โอ้ ล้ำหน้า
เฮ้ยพูดก่อน
ไม่อยากยอมรับเลยแพ้ควายเนี่ย
ก็มึงดูมึงโดนมา3-0เนี่ยมึงต้องยอมรับแล้วไดทู
เออยอมรับก็ได้ เกมเออเออเกมไม่ใช่ฝีมือเนี่ย
เออ เร็วๆเหอะเร็วๆเหอะ
ส่งไหมให้คนที่เล่นอะไรก็กากเดี๋ยวมึงเอาดิ
อะไรกูเฉย
เบลต้องยอมรับเพื่อนเบลต้องยอมรับเพื่อน
เฮ้ยมึงเล่นกันสองคนเลยไหม
เออโอ้โห
มึงเล่นกันสอง
เคยแพ้เกมอะไรบ้าง FiveM ก็ไม่แพ้ แพ้แค่วาโลเกมเดียวมึงอย่าฟอร์มไอ้เดทู แพ้มึงแค่วา
เฮ้ย
เอา
โล
เรากัน
จบปะ
ทะเลาะกันทำไมอ่ะ
เอาเบลส่งให้ใครเพื่อน
สวยไงเพื่อนเบล
อ๋อตรงนี้คนที่เป็นยาอ่อนเฮียฟอร์มเนี่ยเกลียด
เอาเอาอันนี้ตัวเองนะ
ใครใครเพื่อนใคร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 
อันนี้ไม่ได้มึงอันนี้ไม่ได้มึงเพื่อนรู้อยู่อันนี้ขอไม่เอ่ย
เอาโอ เค
ใครใครอ่ะใครอ่ะ
ใครอะใครเอาชื่อ
ฟอร์มขี้ฟอร์มขอไม่ใช่เพื่อนขอไม่เอ่ยชื่อกี้ฟอร์มขี้แอดฟอร์มอยากจะคุยกับกูไอ้เหี้ยไม่
กูอ่ะ ไม่กูก็ได้กูก็ได้ อ่ะ
เอา
อยากจะเอ่ยชื่อแม่งหรอก
อ๋อ
ตัวย่ออะไรตัวย่อตัวย่อ
อ๋อใครใครเอา
อ๋อ
เอาใครใคร
เหี้ย
ตัวย่อ
ตอนนี้
X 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 ใช่ไหม
เออใช่
เอา
เอา
อยู่กูเฉยๆอยู่ดีด่ากู
บอกแล้วไม่มาด่ากันเพื่อนมาด่า
เหี้ย
กูบอกแล้วมาด่ากัน
ขอส่งไม้ให้คนที่ปัญญาอ่อนที่สุดในดิสเนี่ยครับ ไอตัวย่อบีบีเฮียเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
ที่พ่อมึงชื่อกูทีครับจ๋อ
อุ้ย
เอออุ้ย
ใครยื่นให้มัน
อะไรบีใครพ่อมึงว่าไอ้ควาย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่น่าโง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
หลายรอบไอ้เหี้ยน่ะหลายประเด็นละหลาย
โดน
เอ้ยเป็ดมึงปากดิสัตว์เฮียเสียงเป็ด
กูเบื่อเนี่ย
โดน
บอกกูเสียงเป็ด
ควรมันจะร้องแควกแควกขับควยวะ
บอกเอาแขวกพ่อมึงอะแขวกพ่อมึงอะ
ไอ้ควายนั่งร้อง
โอ้โหโดนเกิน
แขวกเฉยแขวกเฉยเหี้ยแขวกเฉย
อืม
โอ้โดน
ขำไม่ใช่ขำจะขำเป็นภาษาจีนหน่อยเหี้ยทำไม่ได้พูดไม่เป็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขำภาษาจีนขำไหมวะ
เอาเบลมาส่งไม้ให้มึงเหรอเพื่อนมันส่งไม้ให้มึงเหรอ
แบบแม่มึงอะเวลาแม่งคางอะ ขอส่งไม้ให้คนที่เท่ที่สุด
อ๋ออ๋อเราเองเราเองเราเองอ๋อ
คิดได้แค่นี้เอง
ขอส่งไม้ให้คน
อะไรวะ
ที่ชอบยุให้เพื่อนทะเลาะกัน ชื่อย่อชื่อกอไก่
โอ้โหไอ้โดนไอ้เบลที่พูด
อืม
ใครว่าก็ไก่
ขอ
พูดเลยพูดเลย
ส่งไมค์ให้คนที่ จะไปนัดเย็ดสาวแล้วทิ้งเขา
อืม
มึงก็ต่อดิ
ไม่มีใครก็ทำหรอกก้าว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไอ้เฮียนี่ไงทำไอ้สัตว์
อ๋อ ขอส่งไมค์ให้คนที่ จมูกโตที่สุด
ไม่หาสองสองดีกว่าเบล
อ๋อผมไม่จมูกโตเนาะ
เออจมูกโด่งเหรอคือหมาย
เกลียดเล่นแบบนี้วะ
เอาชื่ออะไรอ่ะ
ถึงจมูกโด่งใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
ขอวอร์มร่างกายก่อนนะ
บีบีอะไรนะครับ
เอา
โอ้โหไอ้เบลมันเอามึงอีกแล้ว
จมูกกูโตอ่ะ ก็ไม่ได้โตนะกูแค่ไม่มีดั้ง
เอา
โอ้โห
โตเฉยเฮียไม่ใช่โชเล่สักหน่อย
เล่นกันอยู่สองคน ต่อเลยเพื่อน
ขอส่งไม้ให้คนที่ คู่ขาที่คู่หาหูหาหูเสีย
ฮะ
ภาษาเฮีย
อะไรนะ
ที่อะไรนะแบบ
ไม่รู้ว่าส่งอะไรขอส่งไม้คนที่เสียงหล่อที่สุด ว่า
กูกูกู กูเพื่อน ใช่ปะใช่กูปะ
อ่าต่อ
ใช่ใช่
ฮัลโหลเนี่ยไงใช่กูปะ
แผล เพ
ใช่กูปะ
เป็นสองสองดีกว่า
เฮ้ย
เอางั้นกูส่งหมายให้คนที่แบบว่าเล่นล่นแพ้
ไม่ได้แต่ฟอร์มดิ
เล่นเล่นเกมอะไรก็โหดอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ผม
อ๋ออ๋อเพื่อนแล้วเราขอส่งไมค์ให้คนที่ต่อยต่อยดูเคโหดอะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว
เออกูเพื่อนกู
เราขอได้ไหม
ไม่กูต่อดูเคโหด
กูขอได้ไหมไม่
กูเข้าดูเคอยู่กูเข้าดู
ไม่ยังไม่ได้อันนี้เลยยังไม่ได้พูดเลยอ่ะเพื่อน
เอาก็ขอมึงต่อยไม่โหดอ่ะมึงก็ต้องให้คนโหด
ต่อยไม่โหดอ่ะ
เฮ้ยก็ว่าได้ทุกไซส์อ่ะ
ดิทูกูเชิญมาแล้วดิทูเข้ามา
เอามันเข้าไงอ่ะ
เข้ามาลีกูเชิญมาแล้ว
อ่ะต่อต่อดีอ่ะต่อต่อต่ออ่ะใครไม่
ขอส่งมาให้คนที่
เอ้ย
ได้
กดเริ่มดิ
สาวรังสิตได้สาวรังสิตไปคลองเพื่อน
อ๋ออ๋อครับครับ
เอาเล่นทีมมึงเหรอเล่นทีมมึงเหรอ
ต่อ
เออเล่นทีมกู
ขอส่งไมค์ให้คนที่
อะ
ตีที่ตีที่สุดครับ
ผมไม่ตีอ่ะดิ
ที่เห็ดแล้ว
ขาวตีครับขาวตี
เอาตีไอ้ต้องไอ้
ไอเบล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 
มึงกดพร้อมอีกว่า
ขาวตีเพื่อนขาวตีขาวตีไอเบลเพื่อน
นี่แบบเป็นเหี้ย
ขาวตีอะเพื่อน
โอ้
ถ้าจะเขาตี
อ่ะต่อต่อเพื่อนต่อต่อต่อเพื่อนต่อต่อ
อ่ะเอาต่อ
ใช่
ขอคนที่กำลังคู่กันอยู่
ฮะ
คือเหี้ยเลยวะ
อันนี้ทูก็พูดดิเราคู่กันอยู่เนี่ย
อ๋อไม่คู่กันไม่คู่กัน
ต่อต่อเพื่อนต่อต่อได้ดูคู่กัน
ขอส่งต่อให้คนที่ เอ่ม คนที่ขาวที่สุด
มาคนเหนือคนเหนือ
อ๋อโปรไฟล์ขาวอ๋อ
อ๋อเอาไปต่อเพื่อนต่อต่อเบล
ขอคนที่
ที่หยดหรือเปล่า
ขอคนที่
โอ้ยเฮียเบลมึงดูทีมฝั่งมันดิเบล
ขอเออเห็นแล้วขอคนที่แพ้ 2K กูว่าหัวร้อนจะเป็นจะตาย
เว้ย
โอ้ไม่ได้หัวร้อนกูไม่ได้หัวร้อน
ด่าพ่อ
เอามันยังไม่เอ่ย
ระบบอะวันนั้น
อะไรไม่กูด่าก่อนที่จะจบเกมอีก
ไอ้ก้าวรับ
โอ้โหที่มันปวกแปะไอ้ก้าวเลย
เออ
แม่โห
ขอส่งไม้ให้คนที่ แรปรัวที่สุด
เอ้ยเอ็กดีเอ็กดีเพื่อนเอ็กดี
อ๋ออ๋อขอบคุณนะ ขอส่งไม้ให้คนที่
ไอ้ที่โทรเล่นเป็นเนี่ย2-2เนี่ยมันเพื่อนเขาไปแย่งเขาไปแย่งเขาสกัดบอลมึงสกัดบอลอย่างเดียวเลยสกัด
เออ
ใครพูด
ตัวบีตัวบี
เออ
ตัวบีตัวบี
มึงแย่งตัวไปเล่นเหรอ
อ๋อขอส่งไมค์ให้คนที่พูดมากที่สุด
หนูขอป้องกันตรงนี้นะ
มึงพูดดิ
มึงสองคนรับไม่เลยไอ้เหี้ยเบลไอ้เดทู
ไปดิส่งมาเดเบล
ไอ้ดูส่งขึ้นมาสวย
โอ้โห
ส่งทำไมกูส่งไมกูอย่า
ไม่ส่งไม่ส่ง
ไอ้ทูอย่าวิ่งอย่าวิ่งเข้าไปตัวนั้น
ปิดคลิปเลย
โอ้ไม่เอาอ่ะเบลไม่เอาเฮ้ยไปไป